สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอนะฮะมีหุ้นส่วนถามผมเยอะเลยนะครับพยายาม inbox มาถามบอกว่าคุณเทอดศักดิ์พูดหน่อยได้ไหม เรื่องของท่านพิชัยนะฮะซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้มาแสดงความคิดเห็นว่าขอให้สี่พรรคเนี่ยรวมกันกลับมาเป็นพันธมิตรกัน ในการต่อต้านคสช.นะครับ ผมก็เรียนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ นะครับมันก็เป็นส่วนที่ ความคิดเห็นของอดีตหัวหน้าพรรคนะไปแล้วแล้วคนส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นตอบโต้ไปแล้วว่าอยากฟังความคิดเห็นของผมว่าผมคิดเห็นยังไง กับเรื่องนี้ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูประวัติของคุณพิชัยเนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเพียงรัฐมนตรีเป็นเรื่องที่แปลกนะ นะครับ และที่ผ่านมาคุณพิชัยเนี่ยนะฮะ ก็ เป็นคนให้การสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์มาตั้งแต่สมัยเป็น ยุคใหม่ๆก็เรียกว่ายุคยังเติร์กนะยุคยังเติร์กในพรรคประชาธิปัตย์ก็ยุคยุวธิปัตย์ขึ้นมาเป็นยังเติร์กภายในพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาก็เป็นผู้ให้การสนับสนุนในยุคนั้น นะครับความคิดอาจจะคล้ายๆคุณอภิสิทธิ์แต่ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ นะครับแต่ท่าทีคนในพรรคประชาธิปัตย์ล่ะเป็นยังไงท่าทีคนในพรรคประชาธิปัตย์บางส่วนก็มีเห็นมีแนวโน้มเห็นด้วยบางส่วนก็มีแนวโน้มไม่เห็นด้วย นะครับกับข้อเสนอของคุณพิชัยรัชกุลที่ให้มีการจับมือกันนะต่อต้านทหารต่อทวงคืนประชาธิปไตยต่างๆเป็นความคิดเห็นของแต่ละกลุ่มนะก็เรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ย ตอนนี้ถ้าไปถามว่าบทบาทนักการเมืองจะมีบทบาทอะไรกับ คำพูดอะไรของคุณพิชัยมีไหมมี มากไหมผมว่าไม่มากไม่มาก แต่ประชาชนโดยส่วนใหญ่รับรู้ข่าวสารข้อมูลกันไปมากแล้ว นะครับไปมากแล้วมันมันมันรู้อยู่แล้ว นะเมื่อก่อนนี้ การที่ไม่มีคนมาอธิบายเชิงการเมืองอธิบายหรือเล่าเชิงการเมืองในเชิงกลยุทธ์ให้ทราบเนี่ย นะครับ อาจจะไม่ทราบกันนะว่าก็เกิดอะไรขึ้นว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ แต่ตอนนี้มันมันผ่านระยะเวลามาตอนนี้ก็แปดเดือนแล้วผมก็พยายามอธิบายในเชิงกลยุทธ์ให้ทราบแล้วและผมอธิบายและบอกไปจากจากจาก ตอนนี้หุ้นส่วนแต่ละคนมี มีเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์พอแล้วมองมีวิชั่นมองเห็นแล้ว ว่าสถานการณ์ขณะนี้โดยรวมเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับโอกาสจะเกิดอะไรขึ้นควรจะเข้าร่วมไม่เข้าร่วมเนี่ยนะมันผมว่ามันเลยจุดนั้นมาละ ผมเห็นคอมเมนต์หรือการแสดงความคิดเห็นของข่าวเนี้ยนะฮะใต้คอมเมนต์ก็แสดงความรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่คุณพิชัย นะครับ แต่ว่าในภาพรวมทำไมคสช.ไม่ใช้ให้คุณพิชัยมารายงานตัวนะครับทำไมไม่ดำเนินการเหมือนกับรูปของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอะไรต่างๆเนี่ย ทำไมไม่ทำเช่นนั้นก็เพราะว่าคุณพิชัยเป็นผู้อาวุโสอายุมากแปดสิบกว่าแล้ว ก็ยังคงให้เกียรติอยู่ แต่เรื่องของการลุมกินโต๊ะเกิดขึ้นไหมมันเกิดขึ้นแล้วในระยะหนึ่งและผมเคยย้ำว่าทุกพรรคทุกพวกทุกสีเนี่ยจะรวมกันโดยอัตโนมัติ นะถ้าจำได้การเคลื่อนไหวของคุณพิชัยการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองสี่พรรคใหญ่ๆเนี่ยเคลื่อนไหว ในการต่อต้านตอบโต้ ต่อโดยเฉพาะเรื่องคำถามของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับสี่ข้อเนี่ยต่อคสช.ในสถานการณ์ปัจจุบันในสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรถ้าท่านผู้ชมจำได้นะโดยเฉพาะหุ้นส่วนเนี่ยจำได้แน่ผมเรียนย้ำไปแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดคือ timing ของมันมันจะมี ทุกพรรคทุกพวกทุกสีทุกเหล่ามันจะรวมกันแล้วก็โจมตีมันใครไปเชื่อสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงอ่ะ นะครับเห็นได้ชัดนะครับถ้าสถานการณ์ยังคงปล่อยต่อไปจะเป็นยังไงในสถานการณ์แบบนี้คงประชาชนอาจจะรู้นะครับแต่ถ้าสถานการณ์ยังคงปล่อยแบบนี้ต่อไปผมเรียนย้ำว่าแน่นอนฮะ มันก็จะมีเกิดปฏิกิริยาทางการเมืองลักษณะเช่นนี้เขาเรียกว่าอะไรในเชิงกลยุทธ์เขาเรียกว่าเป็นการก่อตัวครับ พอเกิดการก่อตัวพอวางกลยุทธ์เสร็จก็จะเกิดการก่อตัวโดยใช้สื่อไมมีเดียโซเชียลมีเดียในการก่อตัวใช้บุคคลใช้วาทกรรมใช้สัญลักษณ์ในการต่อสู้จากนั้นเรียบร้อยก็จะเข้าสู่อะไรฮะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการสำคัญ คือการเคลื่อนไหวทางการเมืองการชุมนุมประท้วงการปะทะอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเหมือนทุกๆปีที่เหมือนตลอดระยะเวลากว่าสิบปีที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตลอดระยะเวลาแปดสิบห้าปี นะตอนนี้สิ่งนี้เขาเรียกว่าเป็นการก่อตัวนะครับวิธีจะหยุดยั้งการก่อตัววิธีนั้นก็คือหนึ่งนะ ก็สิ่งที่รัฐบาลทำไปแล้วคือนายกหยุดพูด <laughs> ผมเรียนยังไงคำถามสี่ข้อที่นายกถามขึ้นมาเนี่ย เป็นคำถามที่ไม่ควรถาม นะฮะสะท้อนให้เห็นว่ากำลังเมาหมัดเนี่ยผมเรียนไปแล้วว่ากำลังเมาหมัดในเชิงกลยุทธ์นะ นะไม่ควรถามตอนนี้ทีมงานของท่านนายกก็ตัดสินใจให้ท่านนายก เงียบนะก็ สองสาม สัปดาห์แล้วก็เขียนเป็นกระดาษแทนก็เป็นวิธีที่แก้ใหม่ไขที่ถูกไหม ก็ถูกแต่เป็นการชะลอชั่วคราวเพราะต้นเหตุก็เพราะว่าท่านปากเร็วไปหน่อยพูดเร็วคิดเร็วทำเร็ว นะแล้วก็ไม่ได้มองเรื่ององค์ประกอบทางการเมืองว่ามันจะมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นคือการทำการเมืองเหมือนกับตีตีลูกเทนนิสเข้าเข้าไปเข้าข้างฝานะฮะถ้ามันตีเข้าไปแล้วมันจะเด้งออกมานะ <laughs> มันไม่ใช่ไม่เด้งจะเด้งมากเด้งน้อยท่านตีแรงก็เด้งแรงท่านตีตีเบามันก็เด้งเบานะยกตัวอย่างนะมันมีจังหวะและเวลาของมันแล้วก็มันจะมีการสะท้อนกลับมานะครับนั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่าการที่นายก พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ เงียบไปเนี่ย เพราะสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าเพราะทุกสีทุกพรรคทุกพวกทุกฝ่ายเนี่ยไปต่อล้อต่อเถียงเขาเนี่ยมันมันถูกหรือเปล่าต้นเหตุมาจาก ท่านเป็นผู้กำหนดสถานการณ์ขึ้นมา แต่ละแต่ละพรรคก็จังหวะมันได้ก็ลุมกินโต๊ะ นะครับก็คำเชื้อเชิญของคุณพิชัยพรรคการเมืองต่างๆแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ก็ลุมกินโต๊ะทำไมล่ะเวลาขาขึ้นไม่มีใครบอกว่าคสช.กับพรรคประชาธิปัตย์พวกเดียวกันแต่พอเวลาขาลงปุ๊บต้องบอกว่าคนละพวกกันใครไปเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น นะครับผมไม่ได้หมายความว่ามันมันการกระทำในเชิงกลยุทธ์มันดีไม่ดีนะเพราะหลักในการทำในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองมันยึดอะไรทราบไหมฮะประโยชน์เป็นสำคัญประโยชน์ของแต่ละฝ่ายเป็นสำคัญใครได้ประโยชน์สูงสุดก็คนนั้นน่ะเขาก็จะทำด้วยวิธีนั้นนะจะมองว่าเขาผิดก็ไม่ใช่เขาถูกก็ไม่ใช่นะแต่นี้มีความชอบธรรมไหมคนเชื่อถือไหมนะมันอยู่ที่การใช้สื่อ ใช้สื่อมากๆคนก็เกิดความเชื่อใช้สื่อน้อยๆคนก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ฮะ การใช้คำว่า liar การโกหกซ้ำๆมันก็จะมีกลยุทธ์ในการทำ นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรถ้าปล่อยสถานการณ์นี้ต่อไป นะครับคำเชื้อเชิญหรือกลยุทธ์ทางกลยุทธ์ทางการเมืองเรียกว่าเป็นการก่อตัวเนี่ยคือการการชุมนุมประท้วงนะครับการชุมนุมประท้วงเราจะเกิดเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและโตขึ้น วิธีการแก้ไขมีไหมมี มี นะรัฐบาลต้องปรับปรุง ปรับปรุงอะไรปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงตัวเองคือปรับปรุงทีมบริหารเพราะที่ผ่านมาประชาชนเนี่ยทำการปรับปรุงตัวแล้วนะครับเตรียมรับมือสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำมีบางคนบอกผมเฮ้ยตกต่ำที่ไหนดีจะตายอะไรประมาณนี้นะก็พยายามมาโต้แย้งใต้คลิปเอานั่นมาใส่เอานี่มาใส่ตัวเลขมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ผมว่ามันไปดีได้ไง สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ดีหรอกมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะดีเพราะว่าสถานการณ์โลกมันปั่นป่วนสถานการณ์ในเอเชียก็เล่นสงครามกันไม่ว่าสงครามเศรษฐกิจสงครามไซเบอร์ สงครามตลาดหุ้นสงครามราคาทองเล่นกันหนักขนาดนั้นนี่บอกมันดีมันก็เป็นเรื่องแปลกละ นะครับขณะนี้ผมจึงเรียนท่านผู้ชมให้ทราบนะครับว่าวิธีการดีที่สุดเนี่ยผมย้ำเลยผมยังยืนยันอยู่เสมอว่าต้องปรับรัฐบาลต้องปรับกำลังใช้คนให้ถูกกับงานใช้งานให้ถูกกับคนข้อเสนอของคุณพิชัยเป็นเพียงการก่อตัวแต่ถ้าเกิดว่ารู้ทันทันเวลาปรับปรับสถานการณ์มันก็จะดีขึ้นนะฮะประเทศก็จะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเข้าสู่การปฏิรูปประเทศและก็เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงแต่ถ้าทำไม่ได้ ผมเรียนเลยนะฮะ อันตราย ผมย้ำรอบที่สองอันตรายจริงๆครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จงจดจำคำพ่อสอนไว้ จดจำให้ขึ้นใจคนไทยทุกคน จดจำไว้แล้วนำไปปฏิบัติตน แนะนำคน ให้ปฏิบัติตาม พ่อสอนว่าให้ทำตน เป็นคนดี ให้รู้รัก สามัคคีทั่วเขตคาม ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดตำช้าเลวทราม ทำเพื่อชาวสยามไม่ใช่ทำเพื่อตนเอง คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ ชาติไทยจะได้รุ่งเรือง ดังพ่อตั้งใจ
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็แล้วกดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีกสองคลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ